ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดมุกดาหารได้ลงพื้นที่ติดตาม และสนับสนุนการขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนในระดับพื้นที่ โดยเน้นการติดตามความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาของกลุ่มที่ยังตกเกณฑ์ในมิติต่างๆ ทั้งด้านสุขภาพความเป็นอยู่รายได้ การศึกษาและการเข้าถึงบริการภาครัฐ การลงพื้นที่ครั้งนี้ เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนาคนในทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน จนเกิดผลสำเร็จในการแก้ไขปัญหาความยากจน นางลอบเชื้อคำจันทร์ตำบลหนองแคนได้รับการสนับสนุนอาชีพจากสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอดงหลวงทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด มีอุปกรณ์ที่พร้อมใช้งานสามารถทอผ้าได้ต่อเนื่องส่งขายได้มากขึ้น ทุกวันนี้รายได้เฉลี่ยของครอบครัวเพิ่มขึ้นเดือนละ 3,000 ถึง 5,000 บาท นำรายได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร หรือค่าเล่าเรียนของลูกหลานถือเป็นรายได้หลักที่ช่วยให้ครอบครัวอยู่รอดได้อย่างมั่นคง
อันผู้ว่านั่นล่ะเพิ่นมาเอง เพิ่นซอยข้าวน้ำอาสารอาหารแห้ง เพิ่นซอยน่ะ
นางสุนันทาวงเดชา ตำบลคำอาหวนได้รับไก่พันไข่จากท่านไกรเอี่ยมจุลารองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร และสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอเมืองมุกดาหารเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเริ่มเลี้ยงไก่เก็บไข่ขายทุกวัน ได้รายได้สม่ำเสมอจากเดิมเดือนละ 3,000 บาท เพิ่มขึ้นเป็น 6,000 บาท รายได้ที่เพิ่มขึ้นยังช่วยดูแลหลานสาวให้ได้เรียนต่อและหลานยังได้รับทุนการศึกษาจากโรงเรียนเมืองมุกวิทยาคมทำให้มีโอกาสเรียนหนังสือต่ออย่างที่หวังไว้ นายดิเรกศรีประสงค์ตำบลบางทรายน้อย แต่ก่อนรับจ้างงานก่อสร้างมีฝีมือ แต่ไม่มีอุปกรณ์ต้องเช่าเครื่องมือเงินได้แค่วันละ 300 บาท พอได้รับอุปกรณ์จากมูลนิธิปอเต็กตึงก็ไม่ต้องเช่าอีกต่อไป ทำงานเร็วขึ้นเงินได้เพิ่มเป็นวันละ 500 บาท ยังมีรายได้เสริมจากการให้ช่างในชุมชนเช่าเครื่องมือมีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและยังพอมีเก็บไว้ยามจำเป็น นางหนูวาด โกมลพนาไพร ตำบลนาสะเมงจากการได้รับการอบรมฝึกอาชีพและทุนประกอบอาชีพนำความรู้ที่ได้รับมาทำขนมจำหน่ายทำให้มีรายได้เสริมเป็นอีกช่องทางเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว และยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวดีขึ้นอย่างชัดเจน นางรัฐต้นใหญ่ ตำบลหนองแวงเป็นแม่บ้านธรรมดามีฝีมือทำอาหาร แต่ไม่มีทุนไม่มีอุปกรณ์ประกอบอาชีพจนได้รับอุปกรณ์ทำไส้กรอกจากมูลนิธิปอเต็กตึง จึงเริ่มทำไส้กรอกขายมีเงินเพิ่มวันละ 200 ถึง 300 บาท วันนี้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้มีเงินเก็บมีทุนหมุนเวียน และมีความมั่นใจในอาชีพของตัวเองมากขึ้น
ตั้งแต่ไปพัฒนาไปฝึกงานเฮ็ดพัฒนาชุมชนมากะพอได้อยู่ได้กินเฮ็ดกากหมูก็เป็นเฮ็ดไข่เค็มก็เป็น แล้วก็เฮ็ดอัน น้ำพริกกากหมูก็เป็น อัน พรมเช็ดเท้าก็ถักเป็น บ่ได้ถามไผบัดนี้นั่น เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างแล้ว
การได้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพเมื่อได้นำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดประกอบอาชีพก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ครับผมวันนี้ก็พาชมอาศัย ที่พักเก่านะครับ แต่วันนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นคอกวัวแล้วนะครับ มันก็รั่วก็พังจริง ๆ ครับ ไม่ได้โกหกอ่ะชมกันครับ นอนอาศัยอยู่ในนี้นะครับ แต่วันนี้มันคืออาศัยไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลังคามันก็ ไปหมดแล้วนะ
ได้รับบ้านหลังใหม่จากโครงการบ้านกาชาดสร้างสุขที่มั่นคงแข็งแรง และน่าอยู่เป็นบ้านที่ไม่เพียงแค่มีหลังคาคุ้มแดดคุ้มฝน แต่ยังเติมเต็มความอบอุ่นความมั่นใจบ้านหลังนี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่ที่อยู่แต่มันเปลี่ยนทั้งชีวิตเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนอนาคตของครอบครัว ขอขอบคุณภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาชนที่ร่วมมือร่วมใจรวมพลังผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหาความยากจน จนส่งผลความสำเร็จทุกครัวเรือน